สวัสดีครับสวัสดีตอนเราเว้นเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ฮะมื้อนี้พาพี่พาน้องครับเอื้อนอ้ายสู่ผู้สุคนเด้อครับขึ้นโคกขึ้นเล่าครับมื้อนี้ตอนสี เที่ยงเที่ยงครับพี่น้องมื้อนี้พร้อมทีมงานครับบ่ได้มาแต่มีตู่เด้อมีตู่เฝ้าลูกสาวครับมื้อนี้ช่วงนี้กำลัง ลูกเขยหลายประมาณแปดโตครับหุ่มซากลากเตรียมเถียงนาอยู่พี่น้องเอ้ย ฮึ พ่อยังบ่พี่รุ่น
สวัสดีครับพี่รุ่นอิสานบ้านน้อยครับ เพื่อนพ่อยังกับพ่อเขาไข่กับข้าวบางหู้ไม่เงาเลยแต่ว่าบ่เปลี่ยนไปเลย
ที่ไปพ่อถ้าหมักตะแล่นวะ
หึ
หลายหาคนหมักตะแล่นพี่น้อง
เรื่องแต่ว่าฝนตกวางช่วงก่อนก็สิบ่ชุ่มอยู่บ่สิบ่เอาแต่ว่าเอาอยู่เนาะค่าเสียเฮ็ดเกิด
เออห้างหมดแดง อ่ะลองเบิ่งครับพี่น้องลุ้นกันเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้หามีเห็ดมีหาวเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ว่าแต่กินได้ครับเอาเรียบครับพี่น้องเก็บไปแต่หมักตะแล่นไปละเป็นต้นไป
เรื่องหาวนี่แท้บ่คุย
ฮะ
หาวมีเยอะแต่ว่าเฮ็ดให้สงสัยว่า
ใครเนี่ยมีอูใครเนี่ยเนาะหาวแล้ว
เออ บ่พอข้าวโอ้ยเลยเลย
ฮึ เนี่ย เอาทุกอย่างไปนะ
จ้าแม่น้องไอจ้า
เอาบ่ฟื้น
เอา
เจ้เนี่ย ฮะเอาเบิ่งครับพี่น้อง
พอตัวอย่างแล้วเนี่ยหมอนขาดกับอันเสื้อขาดผู้ใดเนี่ยเอาเนี่ย
ฮึ ได้สามบาทได้เลยที นี่เราเอาเอาสุยางอีหลีตัวละ
ได้ก็หัวข้าง
เจ้าหัวกระตาสวนแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้
ไม่เหลี่ยม
บักเหลี่ยม
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
อ่ะเอาเบิ่งพี่น้องเรากำลังเก็บบักเหลี่ยมครับ
เอาบักเหลี่ยมจังน้อยก่อนพี่น้อง
อ่ะภาษาไทยเพิ่น
พ่อได้ไปพากิม
เพิ่นเอิ้นหยังบุบักเหลี่ยม มาเลี่ยม นี่คือการยามเก่าครับพี่น้อง
เบิ่งเฮ็ดก่อนกันนะ
ไปจ่อไปจ่อที่ว่ายามมองเป้าเลย
ฮึ
มองเคยออกแล้วมันได้ออก
โอ้หน่อไม้ก็บ่ย่างพี่น้องเอ้ย
เงาม่วงกันนะ เบิ่งเงาม่วง
มันเห็ดค่า มันเดียวกันที่
ไปเบิ่งเงาม่วงกันนะพะนะ
ห้อยมูจ่อมูกลัว
จ้าแม่น้องวันศิลป์จากไปยามเห็ดโพ่นพุ่นพี่น้อง บ่ออก
มีหยัง
เจ้ากล้วย
ไปเลยปิด
คือสิหลายคนแท้
ยังเงาตัวหนึ่ง
แม่ม
เดี๋ยวเอาแต่
เอาผู้ใดมาถางคือดี
จัก
เจ้าของเพิ่น
เจ้าของเพิ่นจ้ะ
สิแม่นล่ะคือ
ยันเรื่อง
เปลี่ยนเอิดเติด
ยันเฮายัน
อืม
เพิ่นหาเห็ดยากเพิ่นว่าอุ้ยหมูมาหาเห็ดอีกก็หายาก
ไป
ทางออกกันนะติ
ตั้ง
ทางหน่อยเขาหาดีๆ
ได้แมงเม่าตัวหนึ่งค่ะพี่น้อง
เอาปลาตัวมันคือหูใหญ่คักแท้มันแม่นแม่เงาบ่
มันแม่นบ่ล่ะ
แม่น
กิน เอาไม่อย่างนะ
แม่นบ่แม่นของไฟคือหูใหญ่แท้
ตั้งท่าพร้อมเด้อ โอ้ย
ตั้งแบบนี้คือ
ตั้งท่าหยังโอ้แซ่บกันติ
พูนเลี้ยวมาทางพู้นก็มี
อือฮึ เดี๋ยวมาทางนี้ล่ะมาหากัน
เออ
เอาปูไปทางไหน
พูนแถวนั้นล่ะ เห็นไป
เอากล้วยคุณหยังบ่ดัง
สอดไปหากันดอก เห็นบ่พี่น้อง
ปูนพี่น้องออกมาแล้ว เบ้อพอบอกสมุนลงขึ้นมาเบิ่งก่อน
เอาไปสอดหากัน
อืม
สอดหูเดียวกัน เออ
น่า
ไอ้ป้องเดียวกัน
โอ้
ตัดก้นให้แหน่
อืมกลแม่เงาเด้อบ่แม่นกลคน เสียมสับด่ากันจึบไปบ่สูเด้
พี่น้องเสียม ตัดก้นเลยเลย
เอากลให้แน่ว่าสิเสียมสับเลยบ่สูเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องวันนี้
สองโตแล้วพี่น้อง
มื้อนี้บ่ได้เอาถังมาครับเรากระเป๋าน้อยปิกนิกเรามา ตัวแรกเราเอาใส่เราบ่เอาหางออกปานน่ะปลาโทมันสิงูใส่บักแอวเจ้าเด้อซั่นเนาะ
จับผลว่าไม่ผู้ใดปัด
เอ้ยก้นถุงเลิกๆใส่แล้วจักมันสิจับหม้องใดล่ะพี่น้องเอ้ย อ่ะดูกันอีกครับพี่น้อง พี่น้องเอ้าถ้าเพิ่นทางอัน เพิ่นแท้ออกพี่น้องเอ้ย
เหลียใจ เหลียใจแล้วทางโขก
ฮึ หน้าหมูป่าครับก็จะเอามาทางออกให้เฮากดแมงเฮาบ่เหรอ
อยู่หูใดแท้
ฮึ
บ่ได้จมเด้
นี่นี่นี่
อืม
จมให้เพิ่นจั่งใด
อืม โคกเพิ่นติ
โขกเพิ่นน่ะ
เอาคือน้อยลงซั่น
อืมมันน้อยบ่เอา
ติ
มันน้อย
ไปหาใหม่คัน
ผมไว้
แม่นบ่ อ่ะมื้อนี้ครับพี่น้องขึ้นโคกขึ้นเล่าครับมื้อนี้เอาไว้แต่แม่นน้อยกินเอาหมดพี่น้องสิเอาฮอดเคียโซล่มเบิดละผู้ลางคน
มีแม่มัน บ่ใส่อันนั้นมา เห็นบ่ยะ มาหากันสิละยะ
โอ้บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ฮ้อนอบเอาเด้อพี่น้อง
มาถึง
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครึ้มมาก็บ่ตกครึ้มแล้วครึ้มอีกครึ้มอีกครึ้มแล้วครับพี่น้อง
มันถึงอยู่บ่ โอ้มันเป็นโผง โผงอันนั้นเด้นี่
คงยัง
โผงปวก เห็ดปวกมันเคยออก
พวกออกนี่ละไม่เสีย อืม
นั่นแหละพี่น้องมาแล้ว
เอาละพี่น้อง เดี๋ยว ขอหางออกกัน
อืมลุย
อืม
นั่นพี่น้อง แล่นไปแล่นมาอยู่
เดี๋ยว
โอ้ยเชียงประตูเสียบ
นี่พี่น้องตัวที่สาม สามตัวแล้วจ้ะ มีอีกบ่
มีตัวเดียวนึง บ่ได้หรอกพี่น้อง
แมลงครับโป้ว่าจั่งซี้ติอันเอื้อนซับใน
เอาอยู่บ่
นอเพกพี่น้องนอเพก หักเอาเลย หักขึ้นมาอีกไอ้จิตมันสูงเติบอยู่เด้
หึ เตี้ย
แม่น โอ้มันแก่แล้วตัวนั้น
หากิน บ่ต้องเอามันดอกค่ะ
แม่นมันแก่แล้ว แก่
อันนี้ก็แจ้ละอ่ะ
แม่น
จะมีเงินเอาไปต้ม
มันนั่นมันแก่หักก็บ่ขาดแล้ว
ฮะเอาไปได้แล้ว
แก่ มันมีหม้องกินแต่อยู่ถือไป
เจ๊น่ะ อืม
ไปพี่น้องเลาะต่อ
ต้องเห็นพ่อเฮ็ดบานคำมันเฮ็ด เดี๋ยวลองสิเอ็น
อือ
หมดของพี่น้อง แม่น้องไปว่าเป็นเฮ็ดปวก
เฮ็ดบานคำ
คือกันคักเด้อ
แม่นมีดอกเดียว
มีดอกเดียว
อ๋อตั้งกล้าเกิดเนาะ หลายเป็นหมู่แต่ยะคุใครเนี่ย
อ่ะอยู่นี่
เอาเป็นเสือต่อไป ไปสืบเบิ่งทางพุ่นก่อนนะ
หือ
ไม่เงาครับพี่น้อง
งูไปใส่หรอ
เห็นบ่เอ้า พุ่น
ไปทางไหน
ถืองาไม่ไรแต่ ผมบอกเขาอยู่พูน อ่าไม่กายสิทธิ์ขาบออกมาเมื่อน่ะ
รวย เอาอันหางออกเนี่ย
หึออกบ่
หางแม่น
เตี้ย
ไป
พอดีผู้พ่ายที่
ไป
อืม
จ้าจ้าเจ้าเป็นหยังวะเตี้ย
ใส่ เออ
จ้าเจ้าบ่ไพ่มันไงเด้เตี้ย
เอาหางออกพี่น้อง ถุงมันหนึ่งอยู่เลิก
เอา
ต้องพ่ายไปตัวทีบตัวแดน
ไหลรัวไหลลวงอยู่ผู้เดียวดิ
เพราะมันสิเอาหางหมุนได้อยู่บ่ว่าปุ่น
บ่
ว้าย
ตาที
เจ้าลองเมืองสันเหลียว อืม
สิบ่ห่วงไหลรัวไหลลวง
อืม
บ่ต่อกระแตนบ่ต่อกระแตนยังอยู่อยู่ดิ
เว้ย อืมพี่น้อง
พี่น้อง
แมงเงา
เดี๋ยว มันลองไปเอาหางมันออกก่อน
โอ้ยสิปวมาหลาย
ปะโต เป็นว่าใส่อีบูดเอาตีนเหยียบไว้ตัวนี้
เหยียบเลยสิ ยางคนจิปมมาหยัง
ก้นกับก้นดิ
โปมหลาย แต่ว่าลาจ้ะคนย่างที่ซื้อกะลา
ยางตำเกาเสียมหน่อย
ตัวใหญ่ขึ้นมาเบิ่งกันนะ
มีตัว
เธอโอ้ตัวบ่ใหญ่โอโซเลย
นั่นน่ะ เราเป็นปีกเขาเด้
อืม
ซับพร้อม ตัวถึก ปีกหยอ
โอ้ตัวใหญ่แล้วพี่น้อง
ที่โป้มปีกเหรอ
จิโป้แม่ตัวนี้
นี่
น่ะ
เป็นปีกเหรอ
ตัวเถิก
จิโปมหลายหลายมาก ขุดซอยกันข้าวเดียวก็ใส่ หืม เข้าไปตั้งอยู่นะจิโปมสิ จิโปม โดยไงเหรอ ยังไงเหรอ
เดียวได้ไง
มีปีกก็เด้อ
อืม
ข้าวเดียวเด้คนจิโปมพี่น้องข้าวเดียวข้าวเดียวละ
เอาปุ่น เอาขึ้นมา
เพราะมันข้าวเดียวถึงพี่น้อง
งานมันคือเป็นที่จิโป้มเถิกแท้
ถึก จังนั้นมันก็ห้องพี่
อืมตัวแม่ได้บ่เนี่ย ตัวแม่ก็สิ จ้าติ
ตัว
เอาเพิ่นนี่คือเพิ่นมีปีกเนาะหมู่
ใหญ่แล้วพี่น้องแต่ว่าอั่นปีกบ่ทันมี
อืม อืมนี่ตัวหนึ่ง
โอ้ยโอ้ย
เอา
ไปไสล่ะ
เอาออกเลยไอ้ชิ้นนั่น
อ้าว
เอาข้างก้นยากอือฮึสิไปใส่บัด
คือว่าสิฮอดแหม
อ๋อ
อืม
ใส่ซบสวยวะโอ้ยไปว่าตัว
พี่น้อง
เอา
โอ้ยปีปีกพุ่นล่ะ
บ่บ่ก้นขาดกับหัวหล่นแล้วพี่พี่น้องเอ้ย
ปีกพุ่นล่ะ
พี่ปีกโมล่ะ
พี่น้อง
อืม
เอาบ่ปุ๋ยถือนำนะ
ปีกก็โม่ล่ะ
ผสมประกอบจักเที่ยเราได้อิหยังก็ได้
อืมมันก็กินได้แล้ว
เนี่ย
อืม บ่สวยมัน
มาเด้อครับพี่น้องเอ้ยมากดจิโป้นำกันครับ
สัญลักษณ์ปูแต่ดังแจ๊ดแจ๊ด ยัง
เฉาก๊วย
พอเสียงก็จังนั้น เกิดปูนะ
เป็นเฮ็ดแถวนี้แหละ
เอา
แดงแดง คือหญ้าล่ะ
ตัวแม่ตัวเถิกนี่
ถึกอีกเหรอมันก็อยู่นำกันแต่ตัวถึกแหม
เอา
ผสมประกอบคือหญ้าล่ะ
เอาได้อีกแล้ว
เอายาจีได้ตัวใดคือปีกเขาบ่มีจักตัว
ก็ยังว่าบ่สมประกอบแต่มัน
แล้วอ่อๆอยู่
เบ้
หมู่หญ้าได้ล่ะคือกันล่ะ
ยเอา อืมมีการอ้อๆพร้อมเนี่ย
เอ้าบ่แม่นเด้ปุ้ย นี่แขวงเก่าๆสิ
หวยเก่ามีบ่
มีได้หญ้า อาจเป็นขาวๆซื่อๆนี่แหม
อิหยัง
พี่น้อง อีกแล้วบ่ปุ้ย
เอาก็ตกใจหมดพ่อก็เลยโอ้ย เอา
พออีกแล้วเออ
เบิ่งนำกันครับพี่น้องมีหยังกัดมือโอ้มีปีกกีโมแม่กีโปมแม่ซะด้วยพี่น้องตัวนี้
มีปีกมาเนี่ย มีปีก
เอา อ่าลงไปครับพี่น้องมานี่
เอา เอาบัดนี้ถือเอา
อ่ะเอาเบิ่งของตัวของอสมครับเราวนจนหัวเข้าเหลือนนั่นได้อยู่
แต่ว่ามันสิมีบ่
อืม
เสียมหน่อยเนาะพี่น้องไม่คนบ่ได้งู
เอา
ยับออก น้อง มันก็เสียแล้วบ่ปุ๋ย
หน่อยให้เป็นตาย้านหูจีโปมแล้วเป็นหูเสีย
คนมาต้องอ้อมไปอ้อม
ไปคือ อ๋อสมประกอบบ่ตัวนี้
ไว้ดอกว่าปุ๋ยสมประกอบอยู่
แม่นบ่ล่ะคือฉี่แตกเอ้า
นั่นนั่นนั่น ขาขา
ว่าตัว <laughs> ว่าตัว หาอยากโชว์อย่างดี
เอ้ยตัวสิพ่ออ้อม
พับแรงแยงขึ้นพี่น้องเอ้ย
ก้นอ้อมนั่นอยู่เว้ย
นะยับจนหัวเข้าเลือนพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง อือเอา
มาเด้อ เปลี่ยนครับสู่หม่องสู่บ่อนครับมื้อนี้หาเห็ดหาหาวก็บ่ออกวนใส่จีปมวนใส่แมงเงาพี่น้องเอ้ย มีตู้บ่ได้มาเด้อพี่น้องติดธุระครับ
หวยนี่มันเลิกคักแท้
นี่
เลิกปานใดก็สิขุดให้มันฮอดคือเก่า
บ่มีปีก
เอ้าไม่หยัง ไม่หยัง
ขี้เข็บ
โอ้ย โอ้ย
เพี้ยเพี้ยเพี้ย
ฮะ
ไหน
ปลานี่เตียนขวยเลิกๆ
นี่ล่ะ เลิกคักเลิกแน่
มื้อนี้บ่ได้ครูมาเด้อพี่น้องเอ้ย
คุณบักหลาย
คนได้อยู่
อันนี้บ่มีปีกแบบธรรมดา
โอ้หมานพี่น้องเอ้ยจิโปมครับจิโปม
กลกลดินผุๆจ้ะ
ห่วยทางหน้าสีนวลตัวละสองบาทพุ่นเด้นี่
แกงใส่หน่อไม้ส้ม
เตี้ย
เนาะพี่น้อง ไปแกงใส่หน่อไม้ส้ม
เกียงใส่หยังเฮาก็กลก่อน
อืม ฮึ
มันเป็นบางลงไป
บางหยังคือ
บางหู
พี่แม่นบางสุดบ่
เอา
เอาเอา
ห้อย ขายหน้าแม่ไป
เอา
หวยบักใหญ่แหม
เปิดแล้ว
ว่า
เอา
มันไปใส่ละบ่ปุ๋ย
นั่นล่ะกดลงไป
เอาหน่อยมันไปใส่หน่อไม้
เปิดไปเปิดไป
บ่ทันเปิดอยู่
เปิดแสดงว่าบ่อยู่ไง
เปิดแล้ว บ่เปิด
เตี้ย บ่ยอมเปิดเลยนะ
นะ อุตส่าห์อยากให้พี่น้องเบิ่งอย่างดี
โอ้ย
บ่เปิดซ้ำฮู้ไหม
บ่เปิด
เด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับทุ่มฟ้าทุ่มฝนคือเก่าแล้ว พาพี่พาน้องครับขึ้นโคกขึ้นเล่าเด้อพี่น้องมื้อนี้มาหาเก็บเห็ดเจ้าหาวก็บ่ออกจักดอกกะโลด
ทางอื่นเพิ่น
เสียใส่แมงเงาครับเสียใส่จิโปมครับพี่น้องมื้อนี้ว่าถ้าขึ้นมาครับบ่ได้หนึ่งก็ต้องเอาหนึ่งพี่น้อง
สมดีเนาะ หากินเนาะพี่น้อง
อ่ะหากินไปเรื่อยครับพี่น้อง
ได้หยังก็เอาละ
อีสานบ้านเฮาครับมีแต่แนวกินได้เด้อพี่น้องเอ้ย
ว่าแต่หา
แม่น
หาซื้อก็ได้
อ่ะ คนคนขยันรับรองบ่อดตายติ
หากินก็ได้ มีแต่สิป่วยตายพี่น้อง
อ้าวบ่ป่วยดอก
เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
<laughs> TikTok ดอกว่า
คนขยันไม่มีวันอดตายแต่จะค่อยๆป่วยตายไปเอง
อืม ปล่อยหัวมันเด้อขี้คร้านป่วยหยัง ไปเหยียบน้ำเลยแมวสิหาแนวโบงออกอยู่พี่น้องเอ้ย
คือคุยถึงแล้ว
ใส่
ความ
อ่าได้หลายเติบแล้วเด้อพี่น้องบาดนี้ พูดจั่งซั้นแหล้วผู้ละตัวสองตัวสั่นลงเรื่อยๆพี่น้องเอาเอา
โอ้ย ไปใส่อะไรปุ้ย
นั่นละคูบได้แล้ว
ได้ขี้ป้อมปีก
โอ้ กระยานไป เอาลงไปเออผู้ละตัวสองตัวครับพี่น้องสะสม
บินได้ปะ อ้าวปุ้ย
ไปเรื่อยๆครับพี่น้องอู้เพียมานี่ แกงให้น้อยมันสมกับคักปานยังได้พี่น้องเอ้ย
คนไปคนมาก็ได้หลาย
แม่นผู้ละตัวสองตัวสะสมกับมันจะมันจะได้หลายเองดอก แม่นอสมอได้เต็มตาแล้วติ ฮึ
เต็มแล้ว
หาขาเนี่ยล่ะ
ฮึ
มันสิไต่ออกเด้
เต็มแล้ว หาโอ้โห ไปอยู่นี่
เอา คนผู้เดียวก็ยากผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
หาหูบ่พอ ลำ ก็คือพ่อดุลมาอยู่ซั่นเด้ บ่เคยปวดเคยลำอยู่จ้ะ
เอาจั่งซี้เปียง หาสุดนักเรียนนั่นแพ้น้อยบ่ย่างติใส่มาหาคนจีโปมแหมใส่หมดซุคนแหม
ปุ้ยเขากล้วยไปยังคือแกงหางเล็กๆ
จัก
พี่น้อง
ใส่
ของก็ได้ตัวแม่นี่
เออแล้วพอมันเลิก
ปีกเรียบเรียบ
อือแม่งคืออึบเลยทางนั้น
คือ เลิกค่ะ
ปาดโธ่เอาหัวสั่นดึกๆแล้วเล่าหัวตินะ ปาดพี่น้องเอ้ย
สิว่าสิ
อ้าวแม่ง
สิว่าสิฮอดโอ้โอ้
เอา
มันลงไปบ่ได้แล้วหมูเลิกได้ห่วยกูบ่เอาก็ได้เด้ล่ะ
อืมคนผู้เดียวก็ยากอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
อืมแล้ว
ว่าเลิกปานนี้กูบ่เอาก็ได้เด้ล่ะถมมันไว้นี่ไว้ติ
อืม อืมแล้วคนบ่คือหมู่เนาะพี่น้องเนาะ
คนลงไปบ่มีใจ
ฮะ <laughs> ถ้าปานนั้นยังนำลงไปอยู่ อ่ะตุนกันดีครับพี่น้อยไปไกลแม่น้องไอ้บ่ได้เล่ากำลังศูนย์เรากลกี่โปมมาถึง เราจมอยู่นั่น ว่าได้บ่เอิ้นเอ่ออย่ามาสอเด้อแล้วว่า
ไทยโดน
อืม
เฮ้ยบ่ฮอด
ฮะ บ่ก็ได้ตัวแล้วว่าถมมึงไว้นี่ก็ได้เด้อแล้วว่า
ไปนี่กับแม่เด้ปุ้ยพี่
แต่แท้บ่เห็นหู คุณไปกวนแม่เงากันนั่นหูนั่นซึนบึนอยู่นั่น
พี่ ไหล เอานี่กัน
คุณ
โฟมบ่ต้องถึงเลย
อะเจ้าอั่น
พี่ควายหนึ่งนี่
คนไม่เอากันเด้อ
เนี่ยกดจีโปมบ่ถึงจะไปกวนแม่เงามันสิถึงบ่ล่ะ ไปพี่น้องเอ้ย
แมงเงานี่คักกว่าขี้โปม ชนไปน้ำมัน
หากไม้ติ
หักไหม
สายจีโปมเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้
ยังก็
เห็นบ่
โฟมนี่ดอก
พี่แม่ไอ้ทำ พี่ นั่น
หูใหญ่กว่าขี้โปม
เออ
ต้องเสียมว่าสิ ได้หรือบ่ปุ้ย
นะพี่น้องเอ้ย
ต้องเปียง
จะไงอยากกินมาคนก็ได้
เอ้ยเสียมน้อย โอ้ผูกอยู่ตัว
แน่ ถึงอีกบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
ดินเคยอยู่ว่าดินมันบ่แข็ง
ทางใต้ว่าซุ่มดีอยู่ไหน
อืม
แล้วกินหลายบ่ปานใด
อ่ะพี่น้องมานี่ หอดรถหอดล่าเด้อพี่น้องเอ้ยประกันขาล่าแปลงแซงครับ
ไปรุ่นมานั่งขาหมูอยู่
อืม
หาวชม
ที่นอน
อืมให้เห็ดหาหาวแล้วว่า
หาเฮ็ดหาเฮาเลยจักเฮาไปรุ่น
นี่แหละครับพี่น้องผลงานครับมื้อนี้เห็ดบ่ได้แว่ใส่จีโปมนี่โอ้ย
กี่โปม ได้หลายอยู่เด้บ่ปุ๋ย
แม่นหมดเด้อพี่น้องนี่จีโปม พวก
เสียจังได้กินก็ไปฮอดเถียงนาเฮาก่อนเนาะ
แม่นแต่ก็เวียงสั่นละเสียงอ้อยลงแล้วพี่น้องเอ้ย
เสียงอ้อยลงเครื่องแดดพี่น้อง
เอา
ตึงอยู่น้ำ
เอาเข้ามาแม่วัยรุ่น
อือฮึ
ให้ว่าได้แม่เงาตัวหนึ่งก็ได้ไปอยู่ไกลกูบ่ดูแม่โล
บ่หมานคือหมู
อืม
เลยสวัสดีตอนแรกก็จำได้
เออเอาละแม่ เอามายายกันอยู่ให้ก็เฮ็ดปวกกันตาบแต่ที่นี่
เฮ็ด เฮ็ดเอาพ่อพี่น้อง ฝากเพิ่นโลด
ฝากรถฝากตัวแทนถ้าเอา
ฝากโลด
ขอบคุณเด้อแฟนคลับสุหมองสุบอลแล้วครับที่ติดตาม
เออเพิ่นหันไปหาลาพุ่นบัดนี้
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ
อืม
เที่ยงนี้มื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมานอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้